พระเจ้าองค์เดียว พระเจ้ามีองค์เดียวแต่เมื่อเราพูดถึงพระภาคของพระเจ้าว่าพระเจ้ามีพระภาคนั้นพระภาคนี้มุสลิมจะไม่เข้าใจสิ่งที่มุสลิมคิดก็คือว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องพระเจ้าสามองค์ใช่ไหมซึ่งไม่ใช่เลยนะครับไม่ว่าคัมภีร์โตรอตหรือคัมภีร์พระกิตติคุณของพระเยซูในไบเบิลไม่มีการพูดถึงพระเจ้าสามองค์พระเจ้ามีแค่องค์เดียวและพระเยซูก็ยืนยันเช่นนั้นว่ามีพระเจ้าองค์เดียวในมัทธิวบทที่4ข้อที่10นะครับบอกว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านและปฏิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว ทั้งยิวทั้งคริสต์ก็เชื่อเรื่องพระเจ้าองค์เดียว แล้วพระเจ้าสามองค์มาจากไหน วลีคำว่าพระเจ้าสามองค์นี้มาจากกุรอานนะครับในสุเราะห์ ที่5อันมาอิดะห์อายะที่73กล่าวถึงว่า แท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลเลาะห์เป็นผู้ที่3ของ3องค์นั้นได้ตกเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาแล้วอันนี้ตัวอย่างนะครับ มีการพูดถึงพระเจ้าสามองค์ในยุคอิสลามกาลซึ่งยุคอิสลามกาลเนี่ยห่างจากยุคของพระเยซูหรือห่างจากยุคของพระคัมภีร์เนี่ย700 ปีฉะนั้นกุรอานเขียนในศตวรรษที่7เนี่ยตามหลังหลักการความเชื่อของยิวและคริสต์ซึ่งเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว มาตั้งแต่700 ปีที่แล้วแล้วนะครับฉะนั้นนี่เป็นการเขียนขึ้นของกุรอานซึ่งอาจจะมีความเชื่อต่างๆเกิดขึ้นในยุคนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนหรือ ยิวจะเชื่อในพระเจ้าสามองค์อย่างที่กุรอานเขียนนะครับซึ่งในไบเบิลไม่มีนะครับฉะนั้นเป็นการสร้างวลีขึ้นเฉพาะการในยุคนั้นคนที่เป็นมุสลิมเรียนรู้แต่ผิวๆไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ย ก็ถูกถ่ายทอดมาว่าคริสเตียนเชื่อว่ามีพระเจ้าสามองค์ และเป็นคนส่วนมากของมุสลิมด้วยที่คิดแบบนั้นนะครับ แต่คริสเตียนหรือว่าผู้ที่เชื่อพระเจ้าทั่วไปเนี่ย ก็ไม่ได้ยอมรับว่ามีพระเจ้าสามองค์พระเจ้ามีองค์เดียวนะครับแต่มีสามพระภาค ในไบเบิลไม่เคยบอกเรื่องพระเจ้าสามองค์ถ้ากุรอานเขียนให้เข้าใจผิดว่ามีพระเจ้าสามองค์แล้วไปยัดเยียดว่าคริสต์เป็นอย่างนั้น คนอ่านกุรอานก็ไม่มีใครเข้าใจคริสเตียนได้ถูก ได้นะครับเพราะว่าติดกระดุมเม็ดแรกก็ผิดแล้วใส่แว่นตาสีไหนก็มองสีนั้นไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องพระเจ้าเดียวแต่มีสามพระภาคนะครับว่าคืออะไร อิสลามปฏิเสธเรื่องพระเจ้าสามองค์คริสต์ก็ปฏิเสธนะครับเรื่องพระเจ้าสามองค์ แต่ถ้าบอกองค์เดียวมีสามพระภาคหรือองค์เดียวมีหลายพระภาคก็ไม่มีอะไรที่ผิดจากไบเบิล หรือไม่มีอะไรที่ผิดจากกุรอานใช่ไหมครับกุรอานไม่เคยบอกว่าพระเจ้ามีสามพระภาคเป็นเรื่องผิดแต่บอกถ้าสามองค์เป็นเรื่องผิดสามพระภาคไม่มีบอกนะครับ แต่ไม่มีการเรียนรู้เรื่องนี้ ฉะนั้นอย่างแรกต้องทำความเข้าใจเรื่องสภาพพระเจ้ากันก่อนนะครับ ซึ่งชีอะห์และซุนนีก็เชื่อต่างกันด้วยว่าพระเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียวคืออะไร ถ้าพระเจ้าอยู่ที่ไทย อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ซาอุ จะอยู่พร้อมกันได้ไหม ถ้าเรายึดติดว่าพระเจ้าคือบุคคลหนึ่งเดียวตรรกะคือเป็นไปไม่ได้ ความเป็นบุคคลแบบหนึ่งเดียวจะมีขีดจำกัดพระเจ้าทันที ต้องอยู่เฉพาะที่ใดที่หนึ่งเท่านั้น จึงมีมุสลิมบางคนถามผมว่าถ้าพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้ว ใครจะอยู่ดูแลบนสวรรค์ นี่คือการไม่เข้าใจในความเป็นหนึ่งเดียวในทุกสถานที่ แต่เข้าใจว่าหนึ่งเดียวคือที่เดียวเท่านั้นนะครับ ความจริงคือบุคคลหนึ่งเดียวที่เป็นความหมายของพระเจ้านั้น หมายความว่าไม่ว่าจะอยู่4ประเทศร้องหาพระเจ้าพระเจ้าก็อยู่ด้วยอยู่ที่นั่นทุกที่ สถานที่จะจำกัดพระเจ้าไม่ได้ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและปกคลุมโลกนี้อยู่ ถ้าคุณเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นพระวิญญาณอยู่ทุกที่บนโลกนี้ จะให้คนจีนเห็นภาพในอนาคตก็ได้ ให้คนที่อเมริกาไปเห็นภาพในอดีตก็ได้ หรือให้คนไทยไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ ทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมกันได้ในทีเดียว เพราะพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ อยู่เหนือมิติ อยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือทั้งอดีต ทั้งปัจจุบัน ทั้งอนาคต พระเจ้าทำได้ แน่นอนว่าเราจำกัดพระเจ้าไม่ได้ เราจำกัดบทบาทพระเจ้าไม่ได้เช่นกัน และบทบาทต่างๆของพระเจ้ามีพระคัมภีร์รองรับ เพื่อเป็นการสื่อสารรับรองจากพระเจ้า มนุษย์ไม่สามารถคิดขึ้นเองได้ว่าพระเจ้าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ และความเป็นบุคคลอัตลักษณ์ของพระเจ้าจะไม่แปรเปลี่ยน ถ้าพระเจ้าอยู่บนสวรรค์ บุคลิกอัตลักษณ์ของพระองค์มองหาคนที่แสวงหาพระองค์ แต่พอพระองค์เสด็จมาเป็นมนุษย์ พระเจ้าจะต้องบอกว่าข้าคือพระเจ้าจงมานมัสการข้า อย่างที่มุสลิมบางคนคิด ถ้าไม่ได้พูดแบบนี้ก็ไม่ใช่พระเจ้า ผิดนะครับ พระเจ้าไม่ได้เป็นเช่นนั้น คิดแบบนั้นคือคิดแบบคนที่ไม่รู้จักพระลักษณะพระเจ้าเลย เพราะว่าไม่ว่าสภาพใดหรือว่าอยู่ในพระภาคใด พระองค์ยังคงอัตลักษณ์ความบริสุทธิ์ความยุติธรรมความรักไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์ไม่จำเป็นต้องมาประกาศโวยวายว่าข้าคือพระเจ้าจงมานมัสการข้านะครับ พระเจ้าเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณเข้าใจตัวอย่างที่ผมยกมา เรามาเรียนรู้เรื่องพระภาคของพระเจ้าด้วยกัน โดยคร่าวๆนะครับ พระเจ้าเป็นหนึ่งเดียว แต่มีการสำแดงในพระภาคต่างๆกันนั้นเป็นอย่างไรนะครับทำไมต้องมีหลายพระภาคหลายบทบาท ก็เพื่อทำรงสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา โดยเฉพาะทำรงชีวิตของมนุษย์ที่พระองค์ทรงรัก ผมยกตัวอย่างสสารของพระเจ้าอย่างหนึ่งก็คือน้ำ ค่าทางวิทยาศาสตร์คือ H2O นะครับ น้ำพระเจ้าสร้างมาเพื่อชำระ น้ำให้ความสะอาด ให้ดื่มกิน น้ำมีในร่างกายมนุษย์ 70% ให้มนุษย์มีชีวิตที่เติบโตขึ้น แต่หน้าที่ของน้ำไม่ได้มีแค่นั้น เพื่อทำรงชีวิตของสรรพสิ่งบนโลกนี้ พระเจ้าให้น้ำแปรสภาพเป็นไอ ลอยขึ้นฟ้าเป็นเมฆ เป็นฝนเทลงมาลดสรรพสิ่งที่ทรงสร้างขึ้น มีพืชพันธุ์ที่เติบโตขึ้นผ่านน้ำ โลกชุ่มฉ่ำ จากน้ำเป็นไอน้ำ ค่าน้ำของวิทยาศาสตร์ก็ยังคือ H2O น้ำเดียวกันนั้นที่อยู่ลำธารอยู่ในอีกสถานภาพหนึ่งก็ยังคงเป็น H2O เพื่อทำรงชีวิตมนุษย์ พระเจ้าให้น้ำเปลี่ยนสถานภาพเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งเกาะที่ขั้วโลก มีลมพัดทำให้เกิดฤดูกาลขึ้นมาบนโลกนี้ มีความหนาวความร้อน น้ำที่แข็งตัวเราสามารถเดินบนน้ำแข็งได้ เราสามารถใช้รักษา อาหารไม่ให้เน่าเปื่อยได้โดยความเย็นของน้ำ สถานภาพเปลี่ยนไปแต่ก็ยังคือ H2O คือหนึ่งเดียวในความเป็นน้ำสถานภาพต่างๆถูกดีไซน์มาเพื่อทำรงชีวิตของมนุษย์ พระเจ้าเช่นกันพระองค์มีหนึ่งเดียวในหลายสถานภาพเพื่อทำรงชีวิตมนุษย์ในพระคัมภีร์นะครับมีการกล่าวถึงพระภาคของพระเจ้าหรือไม่สถานภาพของพระวิญญาณเนี่ยถูกกล่าวไว้ตั้งแต่เริ่มแรกสร้างโลกแล้วนะครับในเจเนซิสในเริ่มแรกนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินโลกแผ่นดินโลกนั้นก็ปราศจากรูปร่างและว่างเปล่าอยู่ความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือผิวน้ำนั้น พระเจ้าในสภาพของพระวิญญาณทรงโอบอุ้มโลกนี้อยู่นะครับและปกคลุมชำระโลกนี้อยู่ตั้งแต่เริ่มมีโลกแล้วนะครับมีพระวิญญาณของพระเจ้าปกคลุมอยู่ อิสยาห์ผู้พยากรณ์ได้กล่าวถึงพระวิญญาณของพระเจ้าเอาไว้ว่า และพระวิญญาณของพระเจ้าจะอยู่บนท่านนั้นคือวิญญาณแห่งปัญญาความเข้าใจวิญญาณแห่งการวินิจฉัยวิญญาณอานุภาพวิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระเจ้านะครับ นี่คือการทำงานของพระเจ้าในชีวิตของมนุษย์ ในโยเอลก็พูดถึง การทำงานของพระเจ้าในสภาพของพระวิญญาณเหมือนกันบอกว่าต่อมาภายหลังจะเป็นอย่างนี้คือเราจะเทพระวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทั้งปวง บุตรชายบุตรหญิงของเจ้าทั้งหลายจะเผยพระวจนะ คนชราของเจ้าจะฝันและคนหนุ่มของเจ้าจะเห็นนิมิตซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็เป็นจริงและเกิดขึ้นพระเยซูเองก็พูดถึงเรื่องพระวิญญาณของพระเจ้าที่มาช่วยมนุษย์เอาไว้พระเยซูกล่าวถึงพระวิญญาณเอาไว้ว่าคือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะแลไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ในท่าน พระวิญญาณทำงานในมนุษย์นะครับทำงานในมนุษย์เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ฤทธิเดช ประทับอยู่ในท่านนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ในกุรอานกล่าวถึงพระวิญญาณของพระเจ้าเช่นกันในสุเราะห์ที่2อันบะกอเราะห์253ได้กล่าวไว้ว่า และเราได้ให้บรรดาหลักฐานอันชัดแจ้งแก่อิซาบุตรมารยัมและเราได้สนับสนุนเขาด้วยวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์ สนับสนุนด้วยวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์ที่มาจากไหนครับมาจากอัลลอฮ์ ในกุรอานมักตีความว่าวิญญาณบริสุทธิ์คือทูตสวรรค์กาเบรียลแต่ตอนนี้ไม่ได้หมายถึงทูตสวรรค์กาเบรียลนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ หะดีษหนึ่งกล่าวว่า ท่านอิซาเป็นความจริงที่ท่านเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ของอัลลอฮ์และเป็นคำดำรัสของพระองค์ นะครับหรือเป็นพระวาทะของพระองค์นั่นเองเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ มีปรากฏในหะดีษอานัสบินมาลิกยืนยันในสุเราะห์ที่4อันนิซาอายะที่171นะครับ ไม่ใช่ทูตสวรรค์นะครับวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ทูตสวรรค์แต่หมายถึงพระวิญญาณของพระเจ้า เป็นส่วนหนึ่งของพระเยซูบทบาทของพระวิญญาณคือให้ฤทธิ์อำนาจนะครับเช่นในกุรอาน 5:110 นะครับบอกว่าจงระลึกถึงขณะที่อัลเลาะห์ตรัสแก่อิสาบุตรของมารยัมว่าจงระลึกถึงความโปรดปรานของข้าที่มีต่อเจ้าและมารดาของเจ้าขณะที่ข้าได้สนับสนุนเจ้าด้วยวิญญาณอันบริสุทธิ์ อิสาหรือพระเยซูตอนนี้อยู่ในเปลนะครับอิสาอยู่ในเปลนั้นก็พูดได้นะครับหรือพระเยซูนั้นก็พูดได้ออกมา นี่คือเรื่องราวที่กล่าวไว้ในกุรอานพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ อีกพระภาคหนึ่งของพระเจ้านะครับนอกจากพระวิญญาณแล้วก็คือพระบุตร ซึ่งมุสลิมไม่เข้าใจและไม่ยอมรับในพระภาคนี้ เพราะมีข้อนี้ครับที่เขียนเอาไว้ในสุเราะห์ที่112อันคิลาสกล่าวว่า พระองค์อัลเลาะห์ผู้ทรงเอกะพระองค์ไม่ทรงประสูติและไม่ถูกประสูติ ความหมายตรงนี้ตีความให้เข้าใจก่อนนะครับแปลเป็นภาษาง่ายๆก็ คือพระเจ้าเป็นเอกะ พระองค์ไม่ได้เกิดและไม่ได้ถูกทำให้เกิด นั่นคือพระเจ้า มุสลิมจึงรับไม่ได้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าพระเยซูถูกทำให้เกิดและคลอดออกมา ฉะนั้นพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าพระเยซูกับพระเจ้านะครับในความจริงแล้วมีฐานะที่ต่างกันนะครับ พระเจ้าไม่ได้ถูกทำให้เกิดแต่พระเยซูเป็นบุตรมนุษย์บุตรมนุษย์ต้องถูกเกิดตามกฎของพระเจ้ามนุษย์ต้องเกิดและตาย และพระเยซูก็เป็นเช่นนั้นครับพระเยซูจึงเรียกตนเองเสมอว่าเป็นบุตรมนุษย์ ผมจะอธิบายต่อไปว่าพระเยซูคือพระวาทะของพระเจ้าที่ประสูติผ่านมนุษย์อยู่ในสภาพของมนุษย์ มีการรับรองในพระคัมภีร์อย่างไรนะครับ และมีนบีต่างๆรับรองเป็นคำพูดด้วยนะครับ พระเยซูเป็นบุตรมนุษย์จึงมีฐานะที่ต่ำกว่าพระเจ้า ถูกจำกัดด้วยความเจ็บป่วยความหิวความเหนื่อย เป็นมนุษย์สมบูรณ์ทุกอย่าง แต่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเต็มขนาด เรื่องบุตรของพระเจ้านะครับ ก็เหมือนกับเรื่องของพระเมสสิยาหรืออันมัสซีดนะครับเป็นคำเดียวกัน ที่มีการพยากรณ์ถึงตั้งแต่โบราณ ในเตารอตและในทานัก คำพยากรณ์กล่าวถึงพระบุตรที่มาจากพระเจ้าโดยตรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในสุภาษิต30ข้อ4บอกว่าใครเล่าได้ขึ้นไปยังสวรรค์และลงมาใครเล่าได้รวบรวมลมไว้ในกำมือของท่านใครเล่าได้เอาเครื่องแต่งกายห่อห้วงน้ำไว้ใครเล่าได้สถาปนาที่สุดปลายแห่งแผ่นดินโลกไว้ ก็คือพระเจ้าใช่ไหมครับนามของผู้นั้นว่ากระไร และนามของบุตรชายผู้นั้นว่ากระไรท่านต้องรู้เป็นแน่ ตรงนี้เป็นการแย้มขึ้นมาแล้วนะครับว่า พระเจ้านั้นมีบุตรชายของพระองค์ หรือในหนังสือสดุดีนะครับที่มุสลิมเรียกหนังสือเล่มนี้ว่าซาบูรเป็นหนังสือของดาวิดหรือนบีดาวุดนะครับที่ได้ประพันธ์ขึ้น พระเจ้าทรงดลใจท่านในการเขียน ได้กล่าวว่าเราได้ตั้งกษัตริย์ของเราไว้แล้วบนซิโยนภูเขาอันบริสุทธิ์ของเรา ข้าพเจ้าจะประกาศพระดำรัสของพระองค์พระยาเวห์รับสั่งกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเป็นบุตรของเราวันนี้เราได้ให้กำเนิดเจ้าแล้วพระองค์ให้กำเนิดนะครับบุตรของพระองค์จงขอจากเราเถิดและเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้าตลอดทั้งแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าเจ้าจะตีเขาให้แตกด้วยคทาเหล็กและฟาดให้แหลกเป็นชิ้นๆดุจภาชนะของช่างหม้อเพราะฉะนั้นข้าแต่กษัตริย์ทั้งหลายจงฉลาดเถิดข้าแต่นักปกครองแห่งแผ่นดินโลกจงรับคำเตือนเถิดจงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยำเกรงและจงเกษมเปรมปรีด้วยตัวสั่นจงจุบพระบุตรเถิด เกลือกว่าถ้าพระองค์ทรงพิโรธและเจ้าจะต้องพินาศจากทางนั้นพระพิโรธของพระองค์นั้นถูกจุดให้ลุกได้อย่างรวดเร็วความสุขเป็นของคนทั้งหลายผู้ที่วางใจในพระองค์ จงจุบพระบุตรเถิด พระบุตรมาเกิดได้อย่างไรบุตรต้องเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า นะครับไม่ใช่เป็นส่วนที่มาจากมนุษย์เพราะพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ ต้องเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าที่มาเกิด มุสลิมได้มีการสอนเรื่องพระเยซูหรืออีซาในฐานะบุตรของพระเจ้า ผู้ที่มาจากพระเจ้าว่า ท่านเป็นวิญญาณของพระเจ้าและเป็นคำพูดของพระเจ้า ปรากฏในหะดีษอานัสบินมาลิกเนี่ยนะครับท่านอีซาเป็นความจริงที่ท่านเป็นวิญญาณของอัลเลาะห์และเป็นพระดำรัสของพระองค์ มุสลิมจึงเรียกอีซาว่า กาลิมะ ของอัลเลาะห์ หรือพระวาทะหรือคำพูดของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ มุสลิมยกขึ้นลอยๆหรือไม่ อยู่ๆมาบอกพระเยซูเป็นพระวาทะของพระเจ้าเป็นคำพูดของพระเจ้า ไม่ได้ยกขึ้นลอยๆนะครับแต่มีหลักฐานที่มาและการรับรองของนบี ให้เราย้อนไปดูในหนังสือยอห์นนะครับยอห์นเขียนก่อนกุรอาน700ปีกล่าวถึงคำพยานของยอห์นผู้ให้บัพติศมาหรือนบีหยา บอกว่าพระเจ้าทรงสร้างสารพัดด้วยพระดำรัสของพระองค์หรือสร้างด้วยพระวาทะของพระองค์นั่นเองนะครับหรือคำพูดของพระองค์นั่นเองคือกาลิมะของพระองค์ทุกอย่างเป็นมาโดยพระวาทะ และย้ำความจริงว่าพระวาทะของพระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับในยอห์นเขียนบอกว่าในเริ่มแรกนั้นพระวาทะทรงเป็นอยู่แล้วและพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในเริ่มแรกนั้นพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาและในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระองค์ในพระองค์มีชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ทั้งปวงพระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นเนื้อหนังและทรงอยู่ท่ามกลางเราและเราทั้งหลายได้เห็นสง่าราศีของพระองค์คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงนบีหยาหรือยอห์นนะครับและสาวกต่างๆเป็นพยานว่าพระเยซูคือพระวาทะของพระเจ้า ข้อเขียนเหล่านี้เขียนในยุคสมัยของพระเยซูและไม่มีใครคัดค้าน มุสลิมและคริสต์ให้ความเห็นในพระคัมภีร์เหมือนกันคือพระเยซูเป็นคำพูดของพระเจ้าคำพูดของพระเจ้าสำคัญยังไงกุรอาน 9:40 บอกว่าพระองค์ทรงทำให้ถ้อยคำของผู้ไม่มีศรัทธาต่ำที่สุดและพระดำรัสของอัลเลาะห์นั้นสูงที่สุด ฉะนั้นนบีหรือผู้เผยพระวจนะกี่คนก็ไม่สามารถเทียบกับพระวาทะที่บังเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ เพราะพระวาทะ คือการเป็นชีวิตและจิตใจเป็นความคิดของพระเจ้า ที่พูดผ่านกายเนื้อหนังนี้ สิ่งที่พระเยซูพูดหรืออีซาพูดก็คือพระเจ้าพูด และพระดำรัสของพระเจ้าหรือคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่สูงสุดเป็นคำตัดสินเป็นคำพิพากษาเมื่อพระเยซูนำความกระจ่างมาพระองค์ตรัสว่าเรานำสติปัญญามาให้ท่านแน่นอนและชี้แจงให้ท่านเข้าใจในประเด็นที่ท่านขัดแย้งกันนั้นดังนั้นจงระวังพระเจ้าและเชื่อฟังฉัน อยู่ในกุรอาน 43:63 นะครับ หะดีษบุคลีจากท่านอบูฮูรอเลาะเล่มที่11หน้า256มีกล่าวว่าสถานภาพของท่านจะเป็นเช่นไรถ้าบุตรของมารยัมหรือมาลีคือผู้สืบทอดความเป็นผู้นำและบรรลุถึงพระเจ้าเที่ยงแท้ หะดีษจากท่านมุนนัสอิหมัม ฮะมัดอิบนุสฮันบานเล่มที่2หะดีษ240และ411กล่าวว่าในไม่ช้าบุตรของมาริยัม หรือนางมารีจะมาปรากฏโดยท่านเป็นผู้เผยแพร่และผู้พิพากษาที่ชอบธรรม เพราะคำพูดท่านเป็นคำพูดแห่งการตัดสินไงครับ พิพากษานี้ไม่ใช่พิพากษาแต่มนุษย์นะครับพิพากษาทูตสวรรค์ด้วยพิพากษาโลกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีกล่าวไว้ในหนังสือไบเบิลอยู่แล้วนะครับการพิพากษาของพระองค์ และเมื่อพระเยซูได้รับบัพติศมาโดยยอห์นหรือนบีหยา เป็นคนทำพิธีบัพติศมาให้นั้นท้องฟ้าก็แหวกออก และมีพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสมาว่า และนี่แน่มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมากนะครับอยู่ในมัทธิวบทที่3ข้อ17นี่คือเรื่องราวของพระบุตรนะครับที่พระเจ้ารับรอง ฉะนั้นเราเห็นได้ว่าพระเจ้านั้นมีหนึ่งเดียว ซึ่งทุกพระคัมภีร์ขานรับหลักการเช่นนั้นแต่ว่าการทำงานของพระเจ้านั้นพระเจ้ามีพระภาคต่างๆประกอบด้วยบทบาทต่างๆเพื่อช่วยในการทำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งหน้าที่เหตุผลหลักการของแต่ละบทบาทเพื่อช่วยมนุษย์ในด้านต่างๆนั้น มีโอกาสผมก็จะมานำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับ